โย่สวัสดีครับวันนี้เราก็มาแคะหูสอง ผัวเมียโอเค เริ่มต้นเลยนะครับเรา ไปดูขุยๆก่อนเพราะว่าอันนี้มีร่องรอยที่ ตัวสามีก็แค่ให้ ผู้ภรรยาแต่ว่ามันมีบางส่วนอยู่ที่พอแซะไปแล้วเขาม้วนตัว ไปติดแก้วหู โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วเราก็จะ ไปเอาตรงที่ใกล้ๆแก้วหูออก โอเค ไม่มีปัญหาแล้วด้านนอกไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะแค่ อ่ามันมีนำร่องอยู่แล้วอ่า เดี๋ยวขอปรับมุมนิดหนึ่งโอเคมุมได้แล้วครับ ก็เครื่องมือแต่ละหูนี่ต้องปรับมุมไม่เหมือนกันนะครับ พอแคะไปเรื่อยๆก็จะรู้เองนะครับว่ามุมที่เราใช้ปรับกันยังไง โอเค โอเค เย่ ใช่ ไม่ โอเคเออ อ่า ได้ได้ อืม อืม โอเคหลุดมาแล้ว ตรงขอบแก้วหูเราก็ ค่อยๆแซะจนเคลื่อนตัวออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็โอ้มันเป็น มันเป็นกึ่งแผ่นกึ่งไข่นะครับ ที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าแคะค่อนข้างง่ายเลยนะครับเพียงแต่ว่า แฟนเนี่ยไม่สามารถทำเอาอ่าที่มันติดติดแก้วหูได้ ถ้าตรงนี้ก็เราก็พึ่งน้ำยาอย่างเดียวครับ หมายถึงที่จะทำที่บ้านตอนนี้เชียงรายฝนตก ชื่อพายุอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้จะเกาเล่นๆอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศก็ได้เลยนะเนี่ย ค่อยๆทำค่อยๆทำโอเค มา เรา ใช้สำลีบางๆเบาๆนะครับ ทำบางๆปลายสำลีสัมผัสนิดเดียวก็พอครับ เพราะว่าที่ติด ที่แก้วหูมันบางนิดเดียวหลุดออกไปแล้วแล้วก็บางนิดเดียว โดนน้ำยาแบบนี้ก็ละลายอะครับไม่ละลายก็ติดออกมาจากสำลีเนี่ยแหละครับ อืม ว้าว ก็ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับไม่มีลมด้วยแล้วฝนก็ตกลงมาเฉยๆเลยอ่ะ ใช่ มันเจ๋งมากเลยอ่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ได้ไปดูฟุตบอลซึ่งแข่งกันตอนทุ่มหนึ่งและก็ตรงกับ ช่วงที่วอลเลย์บอลสาวไทย เริ่มตีกับโดมินิกันเวลาทุ่มตรงเหมือนกัน ผมกลับจากดูบอลมาก็ยังพอทันที่เออ สาวไทยตีกับโดมินิกันโดยเฉพาะแต้มสุดท้ายสองแต้มสุดท้ายเนี่ย โอ้โหพอผมเห็นแบบตรงนั้นปุ๊บผมตื่นเต้นมากอ่ะ กรี๊ดบ้านแทบแตก คือไปอยู่ที่สนามมาบอลผมว่ามันเสมอหนึ่งหนึ่งเสมอแบบผมเซ็งมากเลยอ่ะบุกอยู่ข้างเดียวมีโอกาสยิงสิบกว่าครั้งไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ว่าจิตใจนักเตะทำด้วยอะไรแบบ ต้องใช้คำว่าไม่มีสมาธิกับ กับเกมเท่าไหร่อ่ะ คือถ้ามีสมาธิดีเนี่ยการยิงประตูได้แล้ว สติกับสมาธิไม่ดีครับพวกนี้ต้องแก้ไข ความเป็นมืออาชีพเขายังไม่พอครับ พอกลับมาดูสาววอลเลย์ไทยนี่ ความเป็นมืออาชีพสติ สติ ที่อยู่กับเกมสมาธิที่อยู่กับเกมทำให้เกิดปัญญาแล้วเด็กๆก็เล่นกันได้แบบ ที่ต้องใช้ว่า มันเลยขีดความสามารถของ รุ่นพี่เจ็ดเซียนไปแล้วนะครับ เพราะว่าการ เข้ารอบสองในแบบเนี้ยโอ้โหยากมากอะครับ ต้องขอบอกว่ายากมาก แล้วถ้า ในรอบสองเนี่ยเราต้องเจอสี่ทีมนะครับ เซอร์เบียเอาแมตช์แรกก่อนนะครับแคนาดา เยอรมัน แล้วก็เซอร์เบียเอ่อเยอรมันเอ่อแคนาดาเยอรมันอังกฤษอ่ะไม่ใช่ว่าสหรัฐ แล้วค่อยไปเซอร์เบียครับเพราะเซอร์เบียได้ที่หนึ่งในสาย ถ้าเราสามารถจะได้ชนะได้สักสามแมตช์เนี่ยนะครับ เป็นอย่าง คืออย่างน้อยต้องชนะสองแมตช์เนี่ยครับ จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบที่สาม แต่ถ้าชนะสามแมตช์นี่เข้ารอบแน่นอนครับ อ่า อ่า ตอนนี้ปลายสำลีเขี่ยเบาๆแล้วนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ ที่แก้วหู หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ร่องรอยบางส่วนที่ที่แคะมานี่ตอนนี้ก็เอี่ยมหมดแล้วนะครับ เพราะว่าโดนน้ำยาละลายขี้หูไปก็ โอ้แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่วันจะออกมาเองนะ โอ้แต่คงไม่เร็วนี้หรอก ถ้าวันสองวันออกได้อีกนี่ก็โอ้โห ต้องเรียกว่าไขมันเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ตอนนี้แค่ปั่นเล่นๆ ปั่นแล้วใจแฟนคลับเลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าถึงจะแคะหูเสร็จก็กลับบ้านไม่ได้ เพราะฝนตก เมื่อวันเสาร์อ่ะ ฝนตกแบบที่ผมเองแบบอึ้งเลยครับ ตกอยู่ชั่วโมงกว่าๆเต็มๆแบบแล้วตกแบบตกหนักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน โยเรามาต่อที่ข้างขวานะครับ ข้างขวานี่สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ ขี้หูที่สามีแคะหลงเหลือไว้ให้ผมแคะเล่นต่อก็คือด้านในซึ่งติดขอบกับ ขอบแก้วหูเลย ด้านนอกเนี่ย คือถ้าสามีได้ล้างปุ๊บก็จะทำความสะอาดได้เลยครับ แต่ว่าคงไม่ได้ล้างแค่เกากันเล่นๆเฉยๆแต่ขี้หูส่วนใหญ่ก็ออกมาแล้วอ้าวตายแล้วมดฉัน มดก็ยังเข้าร้านผมอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่เบื่อที่สุดจะเป็นมดตัวเล็กๆอะครับ มดตัวเล็กๆนี่แบบ เหมือนมดรำคาญอะ เป็นมดที่แบบ ไปทั่วทุกที่เลยหลับอยู่ก็มาแบบไต่หน้าก็มีอะ ไต่หน้าก็ยังดีบางตัวกัดด้วยกัดแล้วก็เจ็บ ถึงจะเจ็บไม่มากแต่ก็เจ็บอะ พอมันแสบๆคันๆนะครับ แต่เบื่อที่สุดก็คือตอนหลับแล้วมาไต่เนี่ยครับ โอเค รอบนอกดูไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆใช้ตัวนี้ก่อนนะเปลี่ยนตัวที่จะแซะผมจะใช้ตัวขาวก่อน ตัวด้ามขาวนี่ก็จะเป็นทองเหลืองแล้วก็แซะดูก่อนว่าออกไหม ก็สะกิดได้ สะกิดเปิดแผลได้เปิดเออไม่ใช่เปิดหน้างานได้ครับ โอเค อ่า ก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นอันน้อยนะครับ อันน้อยก็จะค่อยๆเขี่ยเบาๆนะครับ ว้าโอเค ก็ได้อีกระดับหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวมาแล้วเดี๋ยวเราก็แค่ เอาน้ำยาไป แซะแซะอ่าน้ำยาไปช่วย ให้มันติดมากับไอ้ปลายสำลีก็ได้ครับ เพราะดูไม่มีอะไรละ มันก็เหนียวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้เหนียวมากเหนียวอยู่ในระดับหนึ่ง ตอนนี้เจ้าตัวรู้แล้วว่าหลุดแต่ว่ามันไม่ได้หลุดออกมันหลุดอยู่ข้างในอะครับ ตอนนี้เราก็จะลองเอาตัวเนี้ยลองเคลียร์เคลียร์ว่ามันจะหลุดไหม เคลื่อนที่แล้วครับแต่หลุดไปไหนวะ อ่า อ่าใช่ใช่ เอ๊ะเนี่ยแหละครับนิดนึงออกมาแล้ว ก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลุดแล้วก็ไปอยู่ตรงเนินด้านใน เดี๋ยวใช้น้ำยาก็จะน่าจะพันกับสำลีออกมาได้ง่ายๆอะครับ แต่ตอนที่ยากก็คือตอนที่ไปเอาไอ้ตรงที่มันติดกับขั้วอ่า ขี้หูอ่ะมันติดขั้วมันอ่ะติดอยู่กับขอบหู ซึ่ง มันใกล้แก้วหูค่อนข้างมากนะครับ เราก็เลยใช้วิธีเอาอันเล็กเนี่ยเอาอันเนี้ยไปแซะ ไปแซะมันเฉยๆนะครับให้มันหลุดพอมันหลุดปุ๊บเนี่ยมันก็ปลิวไปติดที่แก้วหู เราก็แค่เอามันออกจากจุดที่มันติดแก้วหูอะ แต่เราเราคีบไม่ได้นะครับเพราะอันมันเล็ก และอีกอย่างการคีบ แบบนี้ผมจะไม่คีบนะครับผมจะใช้ น้ำยาแล้วก็ใช้สำลีปั่นแล้วก็ให้มันติดหรือว่าละลายออกมาดีกว่า เพราะว่าตัวคีบของผมค่อนข้างคมครับ ถึงจะไม่คมเนี่ย ไปใกล้แก้วหูระดับมิลสองมิลนี่ผมไม่คีบนะครับ ถ้าเกินสามมิลหรือว่าสี่มิลมาเงี้ยมันไม่อันตรายเงี้ยเราจะไปคีบ แต่นี่มันแบบมิลสองมิลนี่เราเราไม่เอาดีกว่าเพราะว่า ตัวปลายเครื่องมือผมนี่คมแบบหัวเข็มอะครับ งั้นอาจจะเกิดอาการแก้วหูทะลุได้ครับถ้ามันพลาดขึ้นมา ผมก็ยังใช้วิธี ให้น้ำยาทำงานแล้วก็ละลายมันไปเรื่อยๆโดยที่ เอาตัวนี้ไปเกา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 มันนะครับ เกานอกจากหายคันแล้วก็ยังทำความสะอาดได้ด้วย โอเค ได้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  ตอนนี้ผมจะใช้ สำลีแล้วนะครับสำลีข้างนี้ผมจะเอาเล็กหน่อยเพราะว่า ตัวขี้หูที่ที่ที่ผมเห็นเนี่ย มันไม่เหมือนข้างนู้นข้างนู้นผมก็ทำแค่ใหญ่พอดีพอดีแล้วก็เข้าไป แต่ตัวนี้ผมจะใช้ปลายมันเข้าไปตรงอินเนินที่มันหลุบเข้าไปนิดเดียวครับถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นแล้วครับเนินนั้น โอเคตอนนี้เข้าไปที่เนินที่ว่าแล้วครับ โอเค เจ้าตัวจะรู้สึกได้เลยนะครับ ก็ตกใจนิดหน่อย ผมก็ลืมบอกไปว่าผมจะเอาไปทะลวงถึงแก้วหูโอเค แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แค่คุณลูกค้าตกใจเล็กน้อย เราค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราให้น้ำยาทำงาน อ่าใช่ ตอนนี้โอเคอ่าใช้ได้ใช้ได้ทีนี้เรามาดูว่ามีขี้หูติดมาไหมมีติดออกมาเป็นบางส่วนนิดเดียวนะครับแทบจะสังเกตไม่เห็นเลย นอกนั้นก็เข้าใจว่าน่าจะละลายไปหมด แล้วเราก็ยังจะทำแบบเดิมอยู่นะครับ เราจะใช้วิธีทำปลายเลี่ยมๆเล็กๆ บีบตรงโคน ก้านเหล็กเนี่ยหนักๆนะครับ ถ้าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็บีบตรงนี้หนักๆ โอเค สำหรับคลิปที่ให้ฝึก พันสำลีกับไม้เสียบลูกชิ้นเพื่อไปปั่นหูตัวเองเนี่ย อย่าลืมนะครับ ตอนทิ่มเนี่ยอย่าทิ่มเข้าไปลึกนะครับ ให้อยู่ที่ไม่เกินห้ามิลลิเมตรฝึกไว้ก่อน ถ้าเป็นแล้วจะไปใส่หนึ่งเซนก็ไม่ว่ากันนะ เพราะบางคนพันตรงนี้หนาเกินไป โดยเฉพาะตอนที่มีน้ำเปียกอย่างนี้ แค่สามมิลก็พอนะครับ อย่าไปถึงห้ามิลนะ เพราะห้ามิลนี่เจ็บได้นะครับ เพราะน้ำมันจะทำให้ สำลีหนักและก็ทึบขึ้น แล้วโครงสร้างสำลีจะเปลี่ยนนะครับ พอมีน้ำไปปุ๊บเนี่ยไม่ไม่อ่อน ไม่อ่อนนุ่มอ่อนโยนแล้วนะครับ จะหนักขึ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ยังเน้นที่ ตัวด้านในอยู่นะครับอ๋อไปไม่ถึงมาถึงแล้วโอเค ก็ไอ้ตรงอ่าใช่ใช่ใช่ช็อตตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับที่คุณลูกค้า จะปั่นสำลีหรือว่าจะเขี่ยยังไงก็ไม่เคยถึง อ่า ตอนนี้ก็เสร็จผมไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อ่าโซนที่มีขี้หูแล้วก็ขี้หูที่หลงเหลือติดค้างนี่ละลายออกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็น เดี๋ยวคุณสามีมาดูเองก็จะเห็นมันโล่ง เสร็จแล้วมีอะไรอีกไหม ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม ค่อยๆไปสำรวจทีละนิดทีละนิด ผมก็ ใช้ปลายสำลีพันให้รอบตรงขอบแก้วหูนะครับ โดยบิดไปทุกมุม โดยเฉพาะมุมที่ ตัวสามีเองไม่น่าจะกล้าแคะไปถึง คือมันเป็นโซนที่ แสงไฟเข้าไปไม่ถึงนะครับ แล้วถ้าไม่มีไฟหลอดหรืออะไรแบบบิดหูไปมาเนี่ยก็จะไม่เห็นไอ้ตรงขอบ ขอบของแก้วหูตรงนั้น ใครโทรมาเอ่ย สวัสดีครับผอ.อู้เดี๋ยวเขาต้องสระผมอยู่อีกสักยี่สิบห้านาทีได้ไหมครับ ครับครับขอบคุณครับ อดีตผอ.อาชีวะ ผอ.ย่อมาจากผัวอีอ้อย แต่เมียเขาชื่อแขก <laughs> ผัวพี่แขก จริงๆต้องเรียกเจ๊อะ เจ๊แขกเจ๊แขก โอ้อันนี้พันไม่ดีครับมันเลย ไอ้นี่เร็วไปหน่อย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขอพันใหม่นะ โอเค ว้าว เย่ อ่า ตอนนี้ก็เน้นๆไปที่ตรงกลางกับด้านนอกนะครับ อ่าใช่ไหม ในแก้วหูนี่จะมีกระดูกขาวเล็กๆตรง เขาเรียกว่ากระดูกที่กั้นระหว่างตัว แก้วหู คือสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแก้วหูแทนที่จะเป็นทรงกลมหรือว่าทรงรีตามแบบที่คนอื่นเป็นก็คือ เป็นชิ้นเดียวกันเลยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเขาเป็นสองชิ้นโดยที่มีกระดูกกั้นกลาง กระดูกกระดูก กระดูกมันกั้นกลางนิดๆถ้าเข้าใจผิดก็คิดว่าจะเป็นขี้หูนี่ไปเขี่ยนี่เลือดไหลกันอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องบอกคุณสามีก่อนเพราะว่า มันเหมือน กับเราผ่าผลแอปเปิล แล้วครึ่งซีกตามยาวนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นสองฝั่งแบบนั้นเลยครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ด้านในไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวปั่นมากเดี๋ยวจะอักเสบเพราะว่า ตอนที่เราแซะเนี่ย เราก็ต้องไปโดนเนื้อนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าไม่เจ็บเราก็ไม่เจ็บอะครับ <laughs> ถึงลูกค้าเจ็บเราก็ไม่เจ็บครับ โอเค ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จบกันเท่านี้ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ อ่าเขาเรียกอะไรนะกดไลค์หรือเมมอะไรเนี่ยครับมันจะช่วยทำให้คนอื่นเนี่ยมองเห็นคลิปผมด้วย ซึ่งภาษายูทูบเบอร์เขาเรียกเปิดการมองเห็น แล้วมีช่องหนึ่งผมชอบมากเลยทุกๆไลค์ของท่านเนี่ยผมก็จะได้เส้นมาม่าหนึ่งเส้น นี่ผมเอามาใช้กับเขาด้วยนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จริงไม่จริงกันป่ะป่ะ เดี๋ยวเราทำตรงนี้ต่อ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ